สวัสดีครับ วันนี้มาดู ลูกไก่ตะเภาทอง ได้1อาทิตย์พอดีนะครับ แล้วก็มีลูกไก่บ้านด้วยครับ นี่กำลังอนุบาลอยู่นะครับ ลูกไก่ตะเภาทองก็จะมีทั้งหมด8ตัวนะครับ ฟักออกมาตั้งแต่วันที่2 เมษายนครับ นี่ก็ได้ วันนี้วันที่10ก็ได้ประมาณอาทิตย์ แข็งแรงครับ นี่ก็จะเอาไปเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับต่อไป เลี้ยงง่ายโตไวครับ ล้อมรั้ว ครับ อากาศยามเช้า ผมก็จะเลี้ยงไว้ กักบริเวณไว้นะครับ นี่มีลูกไก่ชนด้วยครับ นี่4ตัวครับ ชุดนี้ก็จะ ฟักโดยตู้ฟักนะครับที่ทำเองครับ ไก่ตะเภาทอง ผมก็สั่งจาก เพื่อนๆใน Facebook นะครับ สั่งไก่เชื้อมาเพาะเอา นี่ครับ แข็งแรง กินจุมากเลย ลูกไก่ชนด้วยครับ เลี้ยงง่ายๆ เลี้ยงแบบ บ้านๆครับ ครับ ก็ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ